สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่น้อง ชาวไทยอีสานอินดี้ของเฮา
พี่น้องฟังไปครับบอก
ครับ มื้อนี้เฮามาหยังมื้อนี้เฮามาหยัง
มื้อเนี่ย
เออเฮามาหยัง
เฮาก็สิมาตำบักหุ่งสู่พี่น้องกินนี่แหละ
ผู้ใดจะตำผู้ใดเป็นคนตำ
ถ้าฉันนั่นไง
เจ้าน่ะเป็นคนตำบักหุ่งอ่ะ
เออ
กินได้บ่ล่ะกินได้บ่
คืออื้อแห้งเลย
กินได้บ่นี่
รับรองดูดทอดนิ้ว
ฮะ
ดูดนอนิ้ว
เป็นหยังที่ต้องโดนนั่นเนี่ย
ดูดนิ้วนี่มันแสบหรือมันจังได
มันแซ่บเนาะใส่ได้เฮ็ดให้กินนะ
เอาพี่น้อง
แล้วก็ห้ามนะ
เขาเจ้าบ่เชื่อได้ขันบ่เฮ็ดบ่โซ่ฝีมือให้เบิ่งอะ
แล้วก็ห้ามมาบอกให้ใช้มันตำให้กินอีกนะ
บ่
เออ
เดี๋ยว
มันแซ่บไหม
ทันตำแล้วกินบ่ได้ดิ
มันบ่เหลือเลย
อันดับแรกใส่หยังก่อน
อันดับแรกซอยใส่หยัง
แซ่บพริกเนาะบ้าว่าอันดับแรก
ใส่ไปได้หลาย
กินทันทีขี้ทันควันอย่าเลย ปุ่นมือวะนี่
ตำบัดนี้
เดี๋ยว การตำมันต้องมีลีลา
ลีลา มีลีลาอีกว่ะ
ว้าย ลีลาผู้ขี่ผู้ด่าที่หยัง เอาตำ ตำบักพริกว่าเป็นตะเหลียก
แหลกบ่เนาะมื้อนี้ เออมึงการตามมงนะครับเด้อ
นี่ครับผม
เออ
การตำหุ่งน่ะเราบ่ต้องใจเย็นใจร้อน
เออ
เขาบ่ต้องใจเย็น
เรา
ใจเย็นใจร้อน
ใจร้อนหมายความว่าจังไดคือ
ต้องใจยังไง
เดี๋ยว
เขาบ่ต้องใจร้อนเขาใจเย็นๆ
เออเราใจเย็นเออใจที่บอกจังซั่นล่ะ
โอ้ เบิ่งข่อยสิตำให้ดอกบักพริกเหนียวมานี่
ตำบักหุ่ง
มันสิได้ เลี้ยวง่ายมันเหรอ
อรรถรสมันอย่างนี้
เห็นบ่
นี่เขาต้องตำทั้งซี่
อ๋อต้องใช้ดีๆเอาแบบดีๆบ่เป็น เนี่ย
ตำฮอดมืออื่นกับบ่แหลก
ตายบ่ไหวบ่ไหว
อุ้ยเดี๋ยวปูใจก่อน
ประกอบประกอบ
โอ้ย หวานแนวนั้นจ้ะ
มันก็หลาย
โอ้ตาย โอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยวมื้อนี้มันสิแล้วบ่โอ้ตายตายตายพอกลัวแหม
นั่นละสูตรมัน
เอาพอสมีตะก่อนเนาะ
นี่ครับผม
เอาเดี๋ยวพนมมือ
ต้องไหว
มะเขือเทศ
เล่นตลอดน้ำมุกนี่นะ
ระวังมือเด้อ
ขนาดเป็ดมันยังเทศเนาะ ก็นำมะเขือมันก็เทศได้กัน
แต่ คนอีสานเลยเนี่ย
นะ มะเขือเขีย
บักเล่นบักเล่นบักเล่น
เออ
จักบาทซะบ่
มากเล่น
นี่เห็นบ่เนี่ยจักบาทซะบ่
อันนี้เขาเอิ้นบักหยัง
มากกอก
แล้วอันนี้แหละบักหยัง
มากเงี้ย
เอาไปใส่เซ็งไว้
ครับ
เซ็งไว้
ใส่สองไว้พอละ
จักบาทสบอ
ต้องเฮ็ดซอยเล่าพี่น้องแต่ว่าให้เราเฮ็ด
ประกอบ แม่นครับบ่แล้วง่ายดอก
มื้อแรงก็บ่ได้กินดอกตำบักหุ่งคกนี่อีหลี
โอเคไป
เอาใส่เครื่องปรุงแบบนี้นี่
เอา
ปลาหลอกปลาล่าผงชูรส
ผง อันนี้เขาเอิ้น
ผงนัว
ผงนัวใส่หน่อยนัวหน่อย
ใส่หลายนัวหลาย
บ่
ใส่หมดซองแซ่บหมดซอง
ใส่หน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
กระสันใส่ทำไหน
ใส่หลายๆรส
ก็ใส่ซ้ำนี่ล่ะ บ่ได้มึงลองของเด้อ
โอ้เดี๋ยว
โอ
เดี๋ยว
เดี๋ยว้
ยข่อยว่าอยู่เจ้าตำเด้อ
เจ้าเบิ่งแต่หัวมันแล้ว
ผมข่อยมัน
เจ้าใส่
เฮ้ย
ยังหน่อยว่าจะใส่หลายเนี่ย
บ้าบุกูแห้งหน่อยกับมึง
สำพ่อเจ้ากินเลย
กูแห้งหน่อยกับมึงจ้าทำ
สำพ่อ
ตาย
มันหลังมันได้แล้ว
เอาโอเค
เอา
สำพ่อหัวเจ้าไปแล้วเนาะเจ้าใส่ผงชูรสหลาย
บูบ่ได้
เขย่าก่อนเขย่าจังสิเขย่า
เขย่าก่อนดื่ม
เช็คเช็คบ่
เช็คให้เราเช็คก่อน
เช็คกัน
เฮ้ย
เช็คเช็คเช็ค กันบ่เช็คมันบ่แซ่บ
เอา
แฟนคลับคอยเต็มเลย
เอาใส่
เขย่าเขย่าก่อนดื่ม
กระทืบกันแดก กระทืบกันแดก
เอาใส่แบบนี้ใส่ปลาร้า
ใช่ครับพี่
บ่มีตวง
เอาตวงบ่เอาตวงบ่
ใส่ไปเลย
บ่จังตวงมันลงโตอยู่แล้ว
โอ้โห
โอ้
มันลงโตอยู่แล้ว
พอดีตามันมากินเข้มอยู่แล้ว
เอาใส่ผงชูรสไป
เอา
ใส่แล้วใส่ไปน้ำปลาน่ะ โอ้โหโอ้โห
โอ
เอา
โอ้โห
้
เอานะเอานะเอานะ
แต่ปลาแดกกับพ่อแห้ง
เชื่อเชื่อรถเชื่อรถ
เดี๋ยว เอาสีเท้าแต่บะฮุงเรียนผ่านบันดุงมาบ่เลย
มาเบิ่งน้ำมาเบิ่งน้ำพี่น้องมาเบิ่งน้ำ
โอ้รสชาติ
โคตรหลายแต่ปั่นปลาแดก
โอ้ยมันลงโตพอดีเลย
เบิ่งรสชาติเด้อ
เอามาที่นี่ เบิ่งมาที่นี่ใส่เส้นบักหุ่งเด้อกระเจ้าเขาเรียกอันตำเอาเด้อเนาะ
อันนี้เอา
มีหอดกวนบักพริก เอามาที่นี่
เอาส่ง
ตำ
ไปเดี๋ยวเบิ่งลูกค้าก่อน ลูกค้าได้แนว
โอ้ยลูกค้ารอชิมอยู่นั่นน่ะเขาถ่าเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วตำบักหุ่งก็ได้กิน
ลูกค้าเขาถ่าย
ตำปะปะยาปักปัก
เต้นไปน้ำตัวเฮ็ดลีลาส้มตำลีลา
โอ้ยตำลีลาปะ
ส้มตำลีลาเต้นประกอบเพลง
เอาแต่ตอนนี้ยังคว่างสากนะบางทีกระเด็นเลย
เอาส้มตำลีลาเอาใส่ลีลาไปพร้อม
เดี๋ยว
แตวแนวแนวแนว
แต่ลมตัวมันจึงได้อัตรส
เดี๋ยวสิตาให้
เอาซิม
เอาหนึ่งสอง ซิมเบิ้ง
ได้หากทิม
<laughs> ยัดเขาเลิก
โอ้โหเป็นยังไงรสชาติ
ไปไหน
ว่าเกิน3 ทุ่มไหมเนาะ
ขาดน้ำปลา
ขาดน้ำปลาได้ยังไง
ปาดขาดน้ำปลา
ปลา น้ำปลาเจ้าใส่เบิด
เอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอใช่แล้ว
ขาดน้ำปลาวะนะที่มึงดู
พอแล้วมันแซ่บแล้ว
ใส่อยู่นี่
มันลงตัวแล้ว
ขาดน้ำปลาได้ยังไงเจ้าใส่บักหลายนึงไหม
บ่
หวานแต่ผมขึ้นรถ
บ่บ่น้อยดิ
ยังวะ
มันเจ้าคนบ่เละบ่ทั่วบ่
มัน
พอได้อยู่
แต่มันก็กินได้
มันออกเข้มนิดนึงแหละก็ออกเลี่ยนพร้อมเลี่ยนผมคือรถน้ำ
บ่เรียนยังไงเบิดไปครึ่งห่อหมดล่ะ
เอา
บอกเลย
เอา
พอละตอนนี้ละเอาแบบที่นี่ก็เทลงมานี่
ลงล็อกแล้ว
เอาเทลงให้เรา
ตาครับเบิ้งหน้าตาตาบ่ฮงใช่นะครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
บ่เอาใส่นี่ใส่นี่
นี่ ว้ายลุงชายลูกชิ้นมาใส่น้ำบ่
ว่าเอามา
เอาอันนั้นลุงชายเราสิยำด้วยน่ะลูกชิ้น
นี่ ลูกชิ้นลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นน้อยนะ
หน้าตาน่ากินน่ากิน
เออ
แล้วคนตำน่ากินบ่
ถนัดสี ไอ้คนตำว่าน่ากินหรอกแต่ว่าถนัดสีสวัสดิวัฒน์นี่ยกนิ้วให้เลยเลยนี่
เอาเดี๋ยวตำเลยแล้ว
กินทำยังไง
ยังมาให้กัน
เอา กับคนตำก็ต้องกินด้วย อุ้ยเจ้าพี่เห็นเนี่ยก็เชีย
แซ่บบ่ เดี๋ยว
เอาลูกชิ้นใส่น้ำ
กินลูกชิ้นจักหน่อย
ลุกขึ้นมา
เอาลูกมีลูกชิ้นหน่วยเดียว พันบัตร
ตำหุงไก่เขาใช้ลูกชิ้นบ้า
เอานี่ดิ
นี่
บัตรใครกินโอ้บักห้ามกินได้ลูกชิ้นเนาะจะไปเหรอเอา
ตำหุงไก่เขาใช้ลูกชิ้นบ้าป่ะ
เอา
มันแค่ประดับจากก็เจอ
นี่พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย
โอเคครับ
นี่ครับผม
ส้มตำสูตรลุงชาย
อาจารย์นนท์ครับ
แซ่บบ่ฮื้อ
แซ่บบ่แซ่บมาชิมเบิ่งสิได้ดู
ไทยอย่างโภชนา
ไปโภชนา
ประมาณนั้นแหละ แซ่บ
เอา เดี๋ยวมื้อหลังเขาจะมาพาลุงชายมาเห็นน้ำกินอีก มื้อนี้ก็พอหอมปากหอมคอ
แซ่บไปเลยแซ่บไปเลยครบเซตเลยนี่
มื้อต่อไปสินะเมนูต่อไป
ฮะ
ลาบแง่บ่ พอยากกินอันนั้นแหม่เมนูอันนี้แหม่เมนูพิสดาร
บ้าป่ะ อย่างเดียวนี่
แกงลวดสลิงใส่หยอดย่างต้มลวดสลิงให้มันเปื่อยๆเลย
เป็นบ้าป่ะ
<laughs> เป็นไง
มึงหาแต่แนวยากๆรถสลิงมันจะต้องไปเป็นบ้าบ้าอยู่ตั้งแต่เพื่อบุญ
เดี๋ยวไอ้สายเพื่อเบิ้ลคืออย่างสายเพื่อเบิ้ล เคเบิ้ล เคเบิ้ลบ่แม่นเพื่อเบิ้ล
มันจะเอามาลงมาต้มเลยจะเนี่ยมันจะเป็นไง
เอาโอเคครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เขาก็
ครับผม
เรียบร้อยสำหรับคลิปตำบักหุ่งลุงชายเบิ่งรสสีสัน น่ารับประทานครับ
โอ้แต่แซ่บอยู่เลย
หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ
หน้าตาก็ประมาณนี้
รับรอง
บ่เกิด3 ทุ่มหรอก
เดี๋ยว
สูตร3 ทุ่ม
3 ทุ่มนี่ไปขี่บ่
3 ทุ่มไปที อย่าทายสูตรอย่าทาย
บอกเอ้ย
เอา
บ่เกินกัน
เอา
มาอำลาพี่น้องเพื่อน
โอเคครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเฮานำนะครับผม
อืม อย่าปักตะไคร้เด้อเดี๋ยวฝนจะตก
เดี๋ยว แต่ให้ลุงชายปักนะบ่ได้เด้น้ำท่วมโลก <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าพวกเฮาจะพาลุงชายมาเฮ็ดกินอีกเรื่อยๆแล้วก็พวกเฮาจะมีคลิป นั่งคุยกับลุงชายให้เบิ่งทุกมื้อทุกมื้อเลยครับช่วงนี้นะ
แม่นครับ
โอเค
ครับ
ครับผม
จะได้ก็อย่าลืมฝากติดตามพวกเฮาไปเรื่อยๆ
โอ้ยกันส่งไปให้กินได้ใช้ส่งไปให้ละเด้ มันแซ่บแฮง บ่มีไผตามแซ่บเท่าท้ายแล้ว
เพื่อน
อยู่ในตลาดบางเสาธงนี่อุ้ย
เดี๋ยว
เออฟังไหนเขาว่า
เขาเห็นไส้มาเปิดร้านปุ๊บเขาย่างไก่ปั๊บ
โอ้ยย่างไก่เขาไม่ได้ย่างเขา
ว้า
โอ้ยตายฮะ
เอ้ย
โอเคครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะขออำลาพี่น้องทุกคน
ครับผม
ไปตำนี้นะครับเดี๋ยวมาเจอกับคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวออกเรื่อยๆครับ
วันโฮเซลตามไทยอีสานอินดี้ของเราเนี่ย
อาจลุงชายจะไปแถวสกลตามล่าอาหารเด็ด
ยัง
เคยไปกินแล้วมั้ย
จะบอกเลยว่าภาพไปเย็บเป็ด
แมวน้อยป่ะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้พวกเราก็
บอกกันนี่เรียนมุกตลอด
ขอลาตำนี้
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับเอาต้องจูบปิดท้ายตามธรรมเนียมเฮาต้องจูบปิดท้ายพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ ผมจบ